สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับโดยมีผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอังคารที่10สิงหาคม2564ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆอาจารย์ก็ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้คู่ระหว่างวิตอเรียโคโลนะครับพบกับ ฮอฟเฟนไฮคู่นี้อาจารย์ให้ต่อฮอฟเฟนไฮไปนะครับลูกควบลูกครึ่ง-10ผลปรากฏว่าจบไปที่1-1ไม่ผ่านนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยแถมสกอร์สูงก็ไม่สูงอีกนะครับคู่นี้ออกต่ำครับ 1-1-1 ก็ผลจบ2ลูกนะครับ คู่นี้ก็สรุปว่าเมื่อวานนี้เราไม่ผ่านนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกจริงๆครับวันนี้เราต้องสู้กันใหม่นะครับหมดแล้วกูกู้บังมาเลยนะครับเราต้องกู้กันใหม่ต้องสู้กันใหม่นะครับ อย่ายอมแพ้ครับฟุตบอลมีทุกวันครับต้องเป็นวันของเราสักวันนะครับใครครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากคุยส่วนตัวกับอาจารย์ส่วนตัวนะครับแบบ VIP ก็แอดไลน์มาที่ kendokoty ได้เลยนะครับหรือที่Facebook ก็ kendokoty ครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างกลาสโกว์เรนเจอร์พบกับมัลโม่ครับเตะเวลา 2:00 ของบ้านเรา ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเริ่มกันที่ เจ้าบ้านนะครับเรนเจอร์กลาสโกว์เรนเจอร์ครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีเสมออาร์เซนอลนะครับ2-2เสมอไบรตัน 0-0 ชนะเรอัลมาดริด 2-1 ชนะลิวิงตันนะครับ 3-0 แพ้มัลโม่ที่เจอกันวันนี้ครับนัดแรก 2-1 แล้วก็แพ้ดันดียูไนเต็ด1-0ครับก็เป็นการชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับส่วนทีมเยือนมัลโม่ ฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาชนะเดเกอร์ฟอร์ด 5-0 ชนะเฮลซิงกิ 2-1 ชนะมอนบี้ 2-0 เสมอเฮลซิงกิ 2-2 ชนะเรนเจอร์ 2-1 แล้วล่าสุดนะครับก็เสมอฮัมตัก 0-0 ครับก็เป็นการชนะ4เสมอ2นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับมี3นัดก็เป็นมัลโม่บุกไปชนะ 1-0 แล้วก็เสมอ 1-1 และล่าสุดนะครับวันที่4เดือน8ปี 21 ก็เป็น มัลโม่นะครับเปิดบ้านชนะ เรนเจอร์ไป2-1ครับก็เป็นมัลโม่ชนะได้2ครั้งนะครับแล้วก็ เสมอกัน 1 ครั้งนะครับเรนเจอร์ยังไม่เคยชนะนะครับ ส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้ครับให้กลาสโกว์เรนเจอร์ครับไอเรนเจอร์ FC นะครับเป็นต่อ1ลูกลบ10ลูกลบ98ครับอยู่ต่อกับก็เสียน้ำ94ครับได้94เสียเต็มส่วนอยู่รองมัลโม่ได้98เสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ลบ10ครับ2ลูกครึ่งลบควบ3ลบ90อยู่ต่อสูงได้เต็มเสียเต็มนะครับน้ำ 1.00 ส่วนอยู่รองต่ำ ก็ได้90เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้ เรนเจอร์นะครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งบวก10ครับบวก86อยู่ต่อกับ ก็เสียน้ำ76นะครับได้76เสียเต็มส่วนอยู่รองมัลโม่ครับได้เต็มเสีย86ครับราคาของครึ่งแรกนะครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกบวก10นะครับลูกบวก88ครับอยู่ต่อสูงครึ่งแรกได้78เสียเต็มครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสีย88ครับส่วน นะครับอันนี้45นาทีนะครับ อันนี้9 90นาที อาจารย์จะแจ้งให้ทุกวันนะครับ full time อันนี้คือ half time ครับ ครับหลายท่านถามอาจารย์ทุกวันเลยนะครับอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้ในคลิปได้ทุกวันนะครับว่าขวามือมีไว้ทำอะไรซ้ายมือมีไว้ทำอะไรนะครับราคาเป็นแบบไหนส่วนน้ำแดงๆนะครับให้เลือกดูนะครับสมมุติน้ำแดงๆนี้ก็คือได้น้ำนะครับก็ได้เต็มอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เสียตามราคาที่เขาขึ้นส่วนน้ำดำๆก็คือได้ตามราคาที่ขึ้นนะครับก็แล้วก็เสียเต็มครับดูไม่ยากนะครับอาจารย์ก็จะสอนให้ดูให้ทุกวันเลยนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ต่อเรนเจอร์เจ้าบ้านไปดีกว่าครับคู่นี้กับราคาออกมานะครับ1ลูกลบ10แบบนี้นะครับนัดแรกเรนเจอร์บุกไปแพ้มานะครับ2ประตูต่อ1บุกไปเยือนก็ยังยิงได้1เม็ดนะครับอาจารย์มองว่าวันนี้กลับมาเล่นในบ้านครับกับราคา1ลูกลบ10นะครับแล้วก็สูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งนะครับควบ3ราคาแบบนี้อาจารย์มองว่าวันนี้น่าจะมียิงกันแน่ครับเรนเจอร์ในบ้านนะครับผ่านบอลดีๆมาเยอะนะครับผ่านอาร์เซนอลผ่านเรอัลมาดริดมา เกรดชั้นบอลก็ดีกว่ามัลโม่นิดๆนะครับถึงฟอร์มมัลโม่ช่วงหลังจะดูดีซะหน่อยนะครับ6นัดเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่วันนี้มาเยือนที่เรนเจอร์นะครับอาจารย์มองว่าเรนเจอร์ไม่น่าพลาดนะครับน่าจะ อยู่ในบ้านน่าจะยิงได้แน่นอนครับอาจารย์จึงเลือกว่ากับราคาแค่1ลูกนะครับคิดว่ายิงได้แน่จึงเลือกให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับเลือกให้ต่อกลาสโกว์เรนเจอร์ไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้หรือท่านไหนนะครับที่ชอบบอลแบบสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำนะครับอาจารย์ขอเลือกให้ต่อสูงไปครับหน้า2ลูกครึ่งควบ3-10ดูแล้ววันนี้มียิงกันเยอะแน่นอนนะครับคู่นี้ รับทรัพย์แน่นอนถ้าใครตามนะครับก็ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับหรือว่าท่านไหนที่อยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP ของอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่ kendokoty789 ครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโดโชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ